ครับนั้นก็ดูทีท่านะครับร่มร่อน ครับ ร่มนี้นะครับนะเครื่องคันนี้แหละ นะ ก็เป็นร่มร่อนหรือว่า พาราไกดิ้งนะครับลงไม่ไกลนะครับ น่ามาตกในป่าอีกแล้วนะครับนี่ บริเวณพื้นที่ตรงนี้คือภูเพียงนะครับภูเพียง นะแถวบ้านวังว่าวังรู นะครับหมู่ที่สิบสองตำบลหินฮาวอำเภอหล่มเก่า นะครับ ตรงข้ามกับบ้านนาสะอุ้งข้างบนนะครับ นี่ร่มร่อนเนี่ยครับ รู้สึกว่าไปไม่ไกลนะครับ ก็คงมาต้องร่อนลงแถวๆนี้นะครับกลาง ทุ่งแล้วก็ชายป่านะครับแถว เหนือหมู่บ้านวังรูนะครับนะลงแน่นอนเลยครับนะ <laughs> ไปไม่ถึงไหนแล้วครับนะแต่ก็คงไม่ได้อันตรายนะครับ เพราะว่าตรงนั้นนะครับมีไร่แล้วก็นาแล้วก็เส้นทางนะครับที่ชาวบ้านใช้สัญจรนะครับ ทางนี้ครับหนุ่มเสืออยู่ทางนี้นะครับร่อนมาทางนี้เลย นะครับ อ่ะไม่รู้ว่าความถี่วิทยุเขาอะไรนะครับ นะตรงนั้นนะครับร่มร่อนนะครับน่าจะร่อนลงมาจาก ภูทับเบิกนะครับ ตอนนี้ลงบริเวณแถวแถวพิกัด นะฮะ แถวแถว ทุ่งนาชาวบ้านนะครับ สวนยางนะครับบริเวณ เหนือหมู่บ้านวังรูนะครับน่ะลงแน่นอนครับ อ่ะ ยังไงไงรถอีโก้ง รถไทยแลนด์มีครับ ลงแล้วนะครับนั่น นะฮะดูที่ท่าไม่อันตรายนะครับเพราะว่าเขาร่อนลงได้ตามปกตินะครับเพียงแต่ว่าเขา ไม่สามารถไปต่อนะครับ หมดล้มตรงนี้ก่อน